โอเค เดี๋ยวรอคนเข้ามาก่อนนะครับ กลับมาซะเย็นเลยนะผมนะ เหมือนจะไข้ด้วย เอ่อ สักครู่นะพี่ครับ สวัสดีพี่ๆทุกคนเลยนะครับ สวัสดี เฮียทุกคน ทุกท่านที่เข้ามานะครับ เอาทำไม ผมไม่เห็นไลฟ์ตัวเองอะ แป๊บหนึ่งนะครับ อ่า เจอละเจอละ โอเค มา วันนี้ก็ อ่ะ วันนี้เป็น อี พี ที่ สองร้อยสิบสาม นะครับ อ่า เป็น อี พี ของพระพิมพ์นะครับ พระพิมพ์ของหลวงพ่อพินะนะครับ เขาเรียกว่าพระพิมพ์ปลดหนี้นะครับ อ่า พระพิมพ์ปลดหนี้เนี่ย จะเป็นรูปทรงของสามเหลี่ยมนะ นี่ อย่างที่เราเห็นกันเลยนะครับ แล้วก็ ผมก็เลยเอามาให้พี่ๆดูจะได้ไม่ไม่งงนะ จะได้ดูกันทีเดียวว่า เออ ถ้าเราเจอเนี่ย สามพิมพ์เนี่ยคือพระพิมพ์ของหลวงพ่อพีนะนะครับ อ่า ไม่ว่าใครจะไปเดินตลาดพระ หรือว่าใครที่กำลังศึกษาหรือกำลังเริ่มเก็บนะครับ แล้วมี มีทุนจำกัด หรือว่ากำลังศึกษาเกี่ยวกับพระ อ่า การค้าการขายหน้าที่การงาน หรือว่า พระที่ชื่อดีเกี่ยวกับปลดหนี้ปลดสินนะครับ ก็ พระของหลวงพ่อเนี่ยก็เป็นชื่อดีหนึ่งชื่อเลย เขาเรียกว่าพระพิมพ์ปลดหนี้นะครับ อ่ะ นี่นี่อ่าเราเราต้องเรียงอย่างนี้ นี่เราต้องเรียงอย่างนี้ เรียงจากเล็กกลางใหญ่นะครับ อ่ะพอเรามาดูกัน ผมเริ่มเลยนะ พอเรามาดูพิมพ์แรกนะครับ อ่ะอันนี้เขาเรียกว่าพระพิมพ์ปลดหนี้นะครับ วัวสิงห์นะครับ อ่าสัญลักษณ์ของเขานะครับ ก็จะเป็นรูปทรงของสามเหลี่ยมนะ อันนี้เป็นวัวนะ ข้างล่างนี้เป็นวัวนะครับ ก็ ข้างล่างเป็นวัว และอีกด้านเนี่ยจะเป็นเกี่ยวกับราชสิงห์นะครับ นี่ราชสิงห์นะ สิงห์นะ อ่า เป็นรูปทรงพิมพ์สามเหลี่ยมนะครับ ก็ ทั้งสามพิมพ์นี้นะครับก็จะเป็นในรูปแบบของเมตตามหานิยมโชคลาภค้าขายนะครับ ก็เหมาะเกี่ยวกับ ใส่ให้ลูกเด็กเล็กแดงใส่หรือว่าให้ครอบครัวใส่นะครับหรือตัวเราใส่ก็ดีนะครับเป็นพระพิมพ์ที่เป็นเกี่ยวกับดินไม้มงคลนะครับไม่ ไม่ได้มีส่วนผสมของมวลสารอาถรรพ์นะแต่ทำไมผมถึงหยิบยื่นมาเกี่ยวกับไลฟ์นี้นะครับเพราะว่าเป็นพระที่ดีอีกหนึ่งอีกหนึ่งอีกหนึ่งชิ้นเลยอ่าอีกหนึ่งพิมพ์แล้วกัน แล้วก็เป็นพิมพ์ที่ชื่อดีพิมพ์พระปลดหนี้แล้วก็ อ่าผมชอบด้วย ไม่มีอะไรมากหรอกผมแค่ชอบผมก็เลยมาทำคลิปนะครับ <laughs> อ่ะต่อไปนะครับพระพิมพ์ทรง ไก่งูนะครับ ถ้าเราสังเกตดูดีๆนะครับพระพิมพ์ปลดหนี้ของหลวงพ่อเนี่ยเห็นไหมว่า จะเป็นรูปทรงสามเหลี่ยมหมดเลยแต่ลักษณะของเขานะครับ อ่าลักษณะของเขาเนี่ยที่แตกต่างกันออกไปก็คือรูปทรงของสัตว์ที่อยู่ด้านใต้ของพระนะครับของใต้ฐานพระเนี่ย อันนี้ก็จะเป็นรูปทรงของของไก่นะครับอ่าด้านหลังก็จะเป็นรูปทรงของงูนะครับเป็นงูใหญ่ พญานาคหรือเป็นงูใหญ่งูพญานาคอะไรก็ ก็นั่นแหละครับที่เขาว่ากันนะครับอ่าเป็นงูใหญ่เขาเรียกงูใหญ่นะครับ ก็ ถ้าจะแยกในเรื่องของสัตว์ที่อยู่ใต้ฐานของของพระนะครับก็จะสื่อความหมายได้อีกหลากหลายอย่างเลยนะด้วย ถ้าเป็นเกี่ยวกับไก่อะไรอย่างเงี้ยเกี่ยวกับงูใหญ่อย่างนี้เกี่ยวกับวัวเกี่ยวกับสิงห์เกี่ยวกับอำนาจเกี่ยวกับบารมีเกี่ยวกับความมั่งคั่งความอุดมสมบูรณ์อ่ะเกี่ยวกับอะไรเหล่านี้นะครับมันก็แยกออกไปได้อีกนะครับถ้าสมมุติเราจะจะแตกไปเรื่องของ เกี่ยวกับสัตว์ที่อยู่ใต้ฐานอันนี้นะครับอ่า แล้วก็พิมพ์ที่อันเนี้ยพิมพ์ขนาดเล็กสุดเขาเรียกว่าพิมพ์ปลดหนี้วัวสิงห์อันนี้เขาเรียกว่า พออยู่ในระยะกลางขึ้นมาหน่อยของพระพิมพ์ปลดหนี้เขาเรียกว่าพิมพ์ปลดหนี้ไก่งูอ่าพอสูงที่สุด อ่าพระพิมพ์เนี่ยเขาเรียกว่าพระพิมพ์ปลดหนี้เต่าวัวเต่าวัวจะมีอยู่สองบล็อกนะครับ จะมีบล็อกหนึ่งขีดกับบล็อกสองขีดนะครับอ่าหนึ่งขีดแล้วก็จะมีอีกขีดนึงอ่ะ ไอ้สองขีดเนี่ยหายากกว่าหนึ่งขีดเพราะว่าเป็นบล็อกพิเศษอ่ะพิเศษยังไงพิเศษเพราะมันมีอีกขีดนึงนะครับมันก็ไม่ได้มีอะไรมากหรอกแค่มันพิเศษตรงมันมีขีดอันนี้ขึ้นมานะอันนี้ผมอธิบายด้วยความรู้ของผมที่ผมมีนะครับ <laughs> เอออันนี้คือพระพิมพ์ปลดหนี้เต่าวัวอ่ะถ้าเราห้อยเนี่ยอ่ะหลายคนถามว่าเฮ้ยน้องแล้วเราเช่ามาเนี่ยเราต้องห้อยทางไหนผมจะให้พี่หันหน้า เต่าเนี่ยออกข้างนอกนะครับอ่านี่ออกเนี่ยออกนอกตัวเราเออออกนอกตัวเรา เขาเรียกเพราะว่าเวลาเราเรียกชื่อเราจะเรียกเต่าวัวก็อยากให้เอาเต่าออกข้างหน้านะครับเต่าก็จะเชื่อในเรื่องของ อ่าความ เขาเรียกว่าอายุมั่นขวัญยืนนะครับอ่าเกี่ยวกับเต่าความ อายุอายุมั่นขวัญยืนแหละอ่าแล้วก็เกี่ยวกับวัวก็ความอุดมสมบูรณ์นะครับด้วยโภคทรัพย์ด้วย ความอ่า อ่าความอุดมสมบูรณ์แหละผมว่านะคงไม่มีอะไรไปมากกว่านี้หรอก อ่าแต่ว่าพระพิมพ์นี้ก็จัดได้ว่าสวยสวยเลยนะครับสวยเลย อ่าพระพิมพ์เนี่ยเป็นพระกดบล็อกนะครับเป็นเนื้อดิน อ่าเป็นเนื้อดินนะครับเนื้อดินไม้มงคลนะ ลักษณะของเขาก็จะเป็นพิมพ์รูปทรงนี้แหละแต่ขึ้นอยู่ที่ว่า บางชิ้นก็สวยบางชิ้นก็หน้าเต็มบางชิ้นก็รายละเอียดครบชัดเจนบางชิ้นก็ลงสีอ่าบางชิ้นอ่าอย่างเงี้ยไม่โดนลงสีนะอ่าถ้าลงสีก็จะเป็นแบบนี้เห็นไหม นี่ลงสีอะดีอยู่อย่างหนึ่งนะครับก็คือ เห็นไหมว่าเนื้อพระของเขาก็ ก็ยังคงอยู่อยู่ข้างในนะเพราะว่าสีอ่ะยังเกาะอยู่นะครับเขาเรียกว่าการถนอมเนื้อพระนะอย่างเงี้ย อ่า เห็นไหม พระก็ยังคงอยู่นะ สภาพก็ยังสวยอยู่แต่พอเปิดหน้าอย่างนี้นะครับก็จะมีการถูบ้างการไถบ้างแล้วก็มีการ เขาเรียกว่าอะไรตามอายุการใช้งานของพระนะครับแล้วก็การเก็บรักษานะครับ อย่าง อ่า ถ้าเป็นชาวบ้านหรือตาสีตาสาถ้าเขาเก็บก็ บางคนเก็บไม่รู้พระก็หน้าหน้าพระก็อาจจะแตกอาจจะเปิดก็เป็นเป็นเรื่องปกตินะครับเพราะว่าแต่คนก็ต่างใช้ไม่เหมือนกันนะบางคนก็อาจจะเลี่ยมเห็นไหมว่าเขาอาจจะเลี่ยมกรอบเป็นแบบนี้นะครับเพราะว่าเขาเอาไปใช้งานจริงนะสวยเลยอ่าบางคนเขาก็เลี่ยมแบบกันน้ำไว้นะก็สวยเหมือนกันหรือถ้ายังไม่ได้เลี่ยมก็จะเป็นรูปทรงแบบเพียวๆอย่างนี้เป็นเนื้อเป็นเนื้อดินน้ำตาลว่าอ่าเป็นเนื้อดินอย่างนี้แหละ ครับก็ประมาณนี้ อ่าแล้วก็ ในเรื่องของ พุทธคุณนะดีอยู่แล้วการค้าการขายหน้าที่การงานการเงินนะครับแล้วก็ชื่อพระดีเป็นพระพิมพ์ปลดหนี้นะครับไม่ว่าจะชื่อพิมพ์เต่าวัว ไก่งูหรือวัวสิงก็ตามนะครับสามพิมพ์นี้เป็นพระพิมพ์ชื่อพระพิมพ์ปลดหนี้นะครับอ่าเป็นพระพิมพ์ปลดหนี้ แล้วก็ ราคาที่เขาเล่นหากันนะ อย่างนี้นะครับอย่างนี้เขาเล่นกันอยู่สามถึงหกร้อยนะอย่างนี้เขาเล่นกันอยู่ ห้าร้อยถึงแปดร้อยนะอย่างนี้เขาก็เล่นกันอยู่ที่ห้าร้อยถึงพันบวกนิดๆนะครับอ่าอยู่ที่หนึ่งขีดกับสองขีดอยู่ที่ความสวยหรือไม่สวยนะครับแต่อ่าราคาทั้งหมดเนี่ยคือเป็นราคาของของผมเองนะที่ผมเนี่ยเคยบูปล่อยบูชาไปและความ ราคาก็อยู่ที่ความพึงพอใจของผู้ซื้อและผู้ขายนะครับมันไม่ได้ฟิกว่า มันจะต้องราคาเป๊ะๆเป๊ะๆเท่านี้แต่ที่ผมบอกคร่าวๆเนี่ยคือเป็นแนวทางเฉยๆว่าเวลาพี่ไปเจอ แล้วเวลาพี่จะต่อรองราคาในการซื้อพระเนี่ย พี่ก็จะได้บอกได้ว่าเฮ้ย เฮ้ยผมไปดูมาราคาราคากลางหรือราคาน้องคนเนี้ยที่มันซื้อขายอยู่มันราคาประมาณนี้อ่ะพี่ลงให้ผมเหลือร้อยหนึ่งได้ไหมผมจะไปออกต่อสองร้อยสามร้อยพี่ก็ว่าไปนะครับอะไรประมาณนี้นะผมแค่มาชี้แนวทางเฉยๆเผื่อคนที่จะ ศึกษาหลวงพ่อปีนะในพระพิมพ์ปลดหนี้นะครับหรือใครอยากจะเช่าแล้วก็ไปแบ่งต่อหรือใครอยากจะเช่าไว้บูชานะครับ พระพิมพ์เหล่านี้ผมมองว่าในราคา หกเจ็ดร้อย เนี่ยก็ได้สวยๆแล้วนะก็ได้สวยๆได้เลือกใช้กันได้แล้วและเป็นพระที่ราคาหลักร้อยแต่พุทธคุณหลักล้านจริงๆนะในเรื่องของ พิมพ์ในเรื่องของความสวยในเรื่องของที่ทันหลวงพ่อและในเรื่องของที่ ราคาจับต้องได้นะผมมองว่า พิมพ์เนี่ยแนะน่าแนะนำเลยอ่ะผมผมบอกเลยว่าผมควรแนะนำเลยอ่ะ แล้วก็ผมก็เก็บผมก็เก็บนะเก็บก็เยอะพอสมควรนะปล่อยก็เยอะพอสมควรเพราะว่า เออเราเรามองอนาคตด้วยว่าพระพิมพ์เนี่ยต่อไปจะมีราคาในวันข้างหน้านะครับก็ประมาณนี้แหละแต่ส่วนตัวก็อยากให้ทุกคนเก็บไว้แต่ว่าอันนี้มีคนจองแล้ว อันนี้ยังสองอันนี้ยัง บอกไว้ก่อนนะเผื่อพวกพี่ทักมาหลังไมค์นะไม่ใช่เลยหรอก <laughs> ก็ประมาณนี้แหละ ครับก็ อ่าถ้าใคร อ่าอย่างใครถามนะครับว่า อันนี้คือพระอะไรก็บอกว่าพระพิมพ์ปลดหนี้นะครับเออของหลวงพ่อพีนะ วัดสนมลาวนะครับ ผมมองว่าสร้างอยู่ราวๆปีสองพันห้าร้อยสามสิบห้านะครับประมาณสามร้อยสามสิบห้าประมาณนี้อ่าประมาณนี้คร่าวๆแล้วกันนะอาจจะไม่ได้เป๊ะมากนะครับ แต่ว่าก็สร้างอยู่ที่วัดสนมลาว แล้วจำนวนการสร้างก็เยอะเยอะนะครับเยอะ บอกไม่ได้หรอกนะครับว่ามีเท่าไหร่นะครับทำเยอะพอสมควรแต่ว่า ก็ใช้ดีอ่าคิดซะว่าใช้ดีทันหลวงพ่อแล้วก็เป็นพระที่เมตตามหานิยมนะครับอ่าเราก็ไปใช้ในเรื่องของหน้าที่การงานหนุนดวงชะตาเรานะครับหรือว่า เอาไปเกี่ยวกับปลดหนี้ปลดสินนะปลดหนี้ปลดสินในที่นี้นะครับคือเราเอาไปช่วยหนุนดวงชะตาเรานะครับให้ให้ชีวิตเราดีขึ้นอ่าทำให้การงานเราดีขึ้นความรักเราดีขึ้นหรือเรื่องการเงินสภาพเราคล่องขึ้นนะครับในเรื่องของ ดวงชะตาเราดี อะไรอะไรก็ดีนะครับโอเค ครับประมาณนี้นะครับเกี่ยวกับ อี พี ที่ สองร้อยสิบสามนะครับก็มาอธิบายเกี่ยวกับพระพิมพ์ปลดหนี้ทั้งสามพิมพ์อ่าเป็นพระพิมพ์ปลดหนี้ วัวสิง ไก่งูแล้วก็เต่าวัวนะครับอ่าถ้ามีประโยชน์ก็ ฝากกดติดตามไว้ด้วยนะครับแล้วก็กดถูกใจไว้ด้วยนะครับเดี๋ยวมีอะไรมาให้รับชมอีกก็ เดี๋ยวมีมาแจ้งไว้เรื่อยๆนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ